เอาตัวไม่เขียวฟังมันอยู่
สวยๆงามๆครับ
ความสูงได้ที่ไหนนะ
แหลมไป แหลมไป เอามาเบิ่งตอน กลับโตกันครับ ตอนกลับโตเป็นจังได ติดบ่ ปั่นเป็นที่เรียบร้อย เหลือแต่ความเบา
ต่อไปนาหนองทุ่งเข้าที่จุดได้เลยนาหนองทุ่ง แล้วบูรพาภิรมย์บอกแล้วเป็นนาหนองทุ่งหลัดมีคนติดนิดๆลงได้ดีบูรพาภิรมย์ 2โอ้ลงนิ่มขนาด บางทีมันจะ2 3ขึ้นไปคือกันเหรอเนี่ย บูรพาภิรมย์ 2เนี่ยจะ2 3ขึ้นไปเหมือนกันได้ในบางนี้ลงได้ดี
สักครู่ครับสักครู่ ติดแล้ว
ยังลงได้ดีอยู่ บูรพาภิรมย์ 2
ตั้งแต่คนเบิ่งอยู่ถึงสบายแล้ว
ก็เสียนไฟบ่พยายามหน่อย
สีดำๆกับสีมุมๆเข้าแล้วนะเข้าเป็นสีมุมๆเป็นเส้นนะ ออกจากสีมุมเข้าสีขาวๆใสๆนั่นเป็นเส้นแต่ยาวๆน่ะ ออกสีขาวใสเข้ามาสีลายๆ ออกสีขาวเข้าสลัวลาย
นี่จะบังไปไกลๆครับ
เข้าสีมุมใหญ่ ออกขาวเข้ามุมแล้ว
แต่อายเราไปเฮ็ด
ออกจากสีมุมเข้าสีขาวอีกแล้วเส้นใหญ่
ความเบา องศานี่แห้งลงศาครับ
เข้าเส้นเขียวแล้วออกเขียวเข้าขาวอีก ออกขาวเข้ามุม ออกมุมเข้าขาว
หมกไฟไฟไกลขนาด โอ้ยกล่องแทบจะพอเห็น
ประมาณ15องศาเข้ามุมสีใหญ่แล้วทีนี้เข้ามุมใหญ่
แห่งไกลแห่งเบา
องศา
องศายิ่งต่ำยิ่งเบา
เข้าสีขาวเป็นเส้นยาว
ดื่มเห็นไฟไหม้แล้ว
จะรักษาคืนไปแล้ว
ไฟไหม้สูง